สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการเสน่ห์ไทยแท้ by แม่พลอยนะคะ Pumpkin หรือว่าฟักทองเนี่ยนะคะเป็นผักที่นอกจากจะมีสีสวยมากนะคะสีทองเลยเนี่ยก็ยังมีคุณประโยชน์มากมายบำรุงทั้งสายตาเพิ่มทั้งวิตามิน B นะคะไม่ว่าอาหารไทยหรือเทศเนี่ยมักนิยมรับประทานกันค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะเราก็เพิ่งจะหมดเทศกาล Thanksgiving ของอเมริกาไปหมาดๆที่บ้านของคุณผู้ชมหรือที่ตลาดก็ยังคงมี Pumpkin อยู่นะคะวันนี้เสน่ห์ไทยแท้ก็เลยจะลองทำ Comfort Food จาก Pumpkin อย่างหนึ่งแล้วก็สร้างเป็นอาหารที่แซ่บๆอีกอย่างหนึ่งเอาไว้ให้คุณผู้ชมรับประทานกันทั้งครอบครัวเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับพัมกินหรือว่าฟักทองเนี่ยนะคะนอกจากความสวยงามของสีสันแล้วเนี่ยคุณผู้ชมยังได้วิตามินเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยนอกจากจะ สมองสดใสตาสดใสนะคะแล้วก็สุขภาพก็ดีด้วยดังนั้นเนี่ยฟักทองเนี่ยจึงอยู่ในอาหารทั่วโลกไปหมดเลยนะคะวันนี้เนี่ยเราจะเอาโลกนะคะทั้งสองโลกเลยโลกฝั่งเอเชียแล้วก็ฝั่งฝรั่งเขาเนี่ยนะคะมาผสมผสานกัน อาหารชุดแรกของเราเนี่ยจะเป็นซุปซึ่งเป็น spicy soup นะคะซุปเนี่ยมันเป็นแบบว่า comfort food มากๆเพราะว่าเรารับประทานแล้วอากาศหนาวๆนะคะจะทำให้รู้สึกแบบอิ่มสบายท้องนะคะแล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเมื่ออากาศหนาวแต่เราไม่อยากได้ซุปเราก็มาทางไทยนิดนึงอันนี้จะเป็นสูตรของภาคใต้ของไทยนิดนึงนะคะเป็น stir fry หรือว่าผัดฟักทองใส่กระดูกหมูอ่อนแล้วก็มีเครื่องแกงโอ้โหรับรองแซ่บมากเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะก่อนจะทำซุปเนี่ยเราจะมีเครื่องปรุงก็คือกระเทียมหัวหอมหอมใหญ่นะคะตัวฟักทองสำหรับซุปเนี่ยเราจะไม่รับเปลือกเลยเราก็จะมีขนมปังซึ่งจะใช้ทำครูทองเครื่องแกงของเราจะเป็นเครื่องแกงเขียวหวานนะคะ ครีมและ milk ของ Coconut Milk จะมาเจอกันในคราวนี้นะคะใส่ทั้งครีมแล้วก็ใส่ทั้งกะทิเลย เราจะตั้งกระทะหรือจะเป็น grill ก็ได้นะคะคุณผู้ชมเพื่อจะนำเอาผักของเราเนี่ยลงไป lightly roasted ใส่เนยและน้ำมันมะกอกอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เพื่อจะ roast ให้ เครื่องปรุงของเราเนี่ยสุกครึ่งหนึ่งนะคะก่อนที่จะเอาไปปั่นและต้ม แช่เอาไว้นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะนำ ฟักทองเนี่ยลงไป ครูทองก็คือขนมปังจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการง่ายๆที่จะมาเป็นครูทองเนี่ยไม่ยากคุณผู้ชมก็นำเครื่องแกงเนี่ยนะคะไปคลุก ผสมกับเนยนิดหน่อยแล้วก็คลุกแล้วก็ไปตากแห้งหรือว่าอบนะคะมันก็จะได้เป็นครูทองที่มีรสชาติสไปซี่นะคะเราโรสต์ใส่น้ำพริกไทยดำสักนิดนึงแล้วก็ขณะที่เราโรสไปเนี่ยเราอาจจะใส่เกลือป่นนะคะลงไปนิดนึงให้มันมีเค็มปลาแรมปลาแรม คุณผู้ชมโรสให้ตัวฟักทองนะคะมัน มีความเกรียมความหอมนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปปั่นมันก็จะได้หอมขึ้น เมื่อคุณผู้ชมโรสตัวผักของเราทั้งหมดนะคะรวมทั้งพัมกินแล้วก็กระเทียมหอมจนหอมได้ที่แล้วเราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดนี้เลยเนี่ยลงมาเทใส่ไปในชามนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเครื่อง ปั่นไฟฟ้าของเราเนี่ยนะคะถ้าคุณผู้ชมมี food processor นะคะหลากหลายแบบลงไปปั่นเลยก็ได้ ในขณะที่ปั่นไปครึ่งหนึ่งนะคะเราก็จะนำเครื่องแกงเขียวหวานของเราเนี่ยเราก็จะใส่ไปประมาณ 1 ช้อนชาพูนๆนะคะไม่ต้องเยอะมากให้สไปซ์มันนิดนึงเท่านั้นเองค่ะแล้วเราก็จะปั่นต่อ เมื่อเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะนำตัว ฟักทองนะคะที่ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมกับตัวสไปซี่ของเราเนี่ยใส่ลงไปในหม้อ น้ำสต๊อกที่ใส่ลงไปนะคะประมาณ1ถ้วยครึ่งนะคะ ครีมแล้วก็กะทิอย่างละครึ่งถ้วยนะคะ ในขณะที่เราให้ซุปพัมกินของเรานะคะเดือดเล็กน้อย คุณผู้ชมอาจจะ dash น้ำตาลทรายนิดนึงก็ได้แต่จริงๆปกติพัมกินมันก็หวานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะใส่เกลือลงไปอีกสักนิดนึง ถ้าไม่ชอบเค็มก็ไม่ต้องใส่ คุณผู้ชมชิมรสนะคะ นิดนึงก่อน แต่อยากจะให้พัมกินเนี่ยมันได้เดือดไปอีกสักนิดนึงนะคะ รสชาติอร่อยหอมหวาน ดังนั้นเนี่ย เราต้องการจะให้ตัวพัมกินเนี่ยเดือดไปอีกสักพักหนึ่งเราก็จะย้ายเตานะคะ ไปอยู่เตาที่อ่อนลงให้มัน simmer อีกสักนิดนึง
Caminando por la calle yo te vi. Caminando por la calle yo te vi. Ya un día yo me enamoré de ti. Ya un día yo me enamoré.
ความแซ่บของพัมกินเนี่ยคุณผู้ชมคะมันจะเกิดขึ้นจาก พริก3อย่างนะคะข้อ1ก็จะเป็นพริกแกงแดงซึ่งพริกแกงแดงของ Mae Ploy เนี่ยแน่นอนค่ะรสชาติหอมอยู่แล้วแต่เราจะมีอีก2อย่างนี่คือพริกเหลืองหั่นละเอียดยิบหรือสับกับฉลับนะคะใส่เท่าที่เราต้องการจะใส่ค่ะคุณผู้ชมและความร้อนอีกชนิดหนึ่งก็คือพริกไทยนะคะเมล็ดพริกไทยอ่อนส่วนผสมเนี่ยถ้าคุณผู้ชมสามารถหากระดูกหมูได้นะคะก็ใช้กระดูกหมูอ่อนไปเลยเรานำน้ำมันพืชนะคะหรือน้ำมันมะกอกก็ได้เลยลงไป ใช้พริกแกงแดงเนี่ยประมาณแค่1ช้อนโต๊ะก็พอนะคะ แล้วเราก็จะสาดพริก เหลืองลงไปเลย พริกตัวนี้นะคะเก็บไว้ก่อน ผัดเครื่องแกงแล้วก็พริกแกงนะคะให้เข้ากัน พริกเหลืองของเราเนี่ยจะเสริมความหอม นะคะ ถ้าเป็นคนชอบแซ่บใส่ไปอีกเยอะๆเลยก็ได้ สีมันสวยดี เมื่อเครื่องแกงหอมได้ที่นะคะคุณผู้ชม เราก็จะนำกระดูกหมูลงไป
Caminando por la calle yo te vi.
เพื่อความกลมกล่อมนะคะ ใส่กะทิลงไปสักนิดนึง ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ คราวนี้เมื่อหมูเนี่ยแอบสอบพริกแล้วก็เครื่องแกงแล้วนะคะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายประมาณ 2 ช้อนนะคะ แล้วก็น้ำปลานิดนึง 1 ช้อนโต๊ะค่ะ นำฟักทองลงไปสำหรับฟักทองที่จะผัดกระดูกหมูเนี่ยนะคะคุณผู้ชม เราจะใช้ฟักทองติดเปลือก ล้างเปลือกให้สะอาดแช่ด้วยเกลือนะคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดคุณผู้ชมผัดไปนะคะ ตัวหมูเนี่ยมันยังไม่เปื่อยหรือว่าฟักทองยังไม่สุก เราก็สามารถเติมน้ำสต๊อกลงไปให้น้ำมันขลุกขลิกนิดนึงนะคะ เราก็จะนำสไปซ์ที่เหลือของเราเนี่ยเช่นพริกเหลืองฉลับนะคะ ใส่ลงไป พริกไทยอ่อนนะคะ เมื่อทุกอย่างเข้าที่นะคะคุณผู้ชม เราก็จะนำมาเทลงใส่จาน กลิ่นนี่จะฉุนเฉียวมากเลยนะคะ ในขณะเดียวกัน ซุปฟักทองของเราเนี่ยก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเสิร์ฟซุป คุณผู้ชมสามารถเสิร์ฟได้หลายวิธีนะคะ วิธีที่1ก็คือเสิร์ฟเพียวๆเลยโรยพริกไทยนิดนึง วิธีที่2ก็มีครูทองด้วยนะคะ หรือว่าจะเสริมใส่พาสลีย์โรยสักหน่อยหนึ่งก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะได้กลิ่นอายของความเป็นไทยอีกสักนิดนึงนะคะ บางครั้งคุณผู้ชมสามารถนำกะทิสดๆนี่แหละค่ะ หรือครีมก็ได้ค่ะ โรยหน้านิดนึง เพื่อความเป็นไทยนะคะ โรยกะทิ หรือว่าครีมนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบใจครีมก็ใส่แต่โรยกะทิมันก็จะมีความหอมนะคะ สวยงาม แล้วเราก็จะนำพริกไทยดำเนี่ยโรยนิดนึง ครูทองของเรานี่นะคะ เวลารับประทานเนี่ยเราก็จะโรยไปด้วย แต่ว่าครูทองซึ่งเป็นเครื่องเทศของเราเนี่ยนี่นะคะ สามารถใส่ ที่หลังได้
Caminando por la calle yo
พัมกินนะคะที่สามารถทำเป็น spicy ผัดแบบใต้ของเรา แล้วก็มาทำเป็นซุปที่สามารถ warm ให้คุณผู้ชมอบอุ่นได้นะคะ เป็น spicy pumpkin เหมือนกันเนี่ยรับรองเลยค่ะเสิร์ฟในอากาศหนาวๆนะคะ ใครไปใครมาก็ต้องอิ่มสบายท้องค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราก็จะนำอาหารทั้งสองชนิดเนี่ยไปจัดวางให้สวยต้อนรับแขกไปใครมาในฤดูหนาวนี้ค่ะ นอกจากฟักทองนะคะจะรสชาติอร่อยแล้วก็สีสันสดใสแล้วนะคะ เรายังสามารถนำพัมกินหรือว่าฟักทองเนี่ยมา create ให้กลายเป็นภาชนะใส่อาหารได้อีกด้วยนะคะ จริงๆแล้วคุณผู้ชมเนี่ยเขียนเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ อยากจะให้เราเนี่ยสอนวิธีการสลักผักง่ายๆ เอาไว้ตกแต่งจาน หรือว่าทำอะไรต่างๆ นานาด้วยจากผักและผลไม้ เดี๋ยวเอาไปว่าซีซั่นหน้านะคะ รับประกันเลยค่ะ รายการเสน่ห์ไทยแท้จะมีช่วงสอนคุณผู้ชมทำการตกแต่งแล้วก็สลักผักกันค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยมันจะง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าการตกแต่งเนี่ยสามารถใช้ โฮฟักทองก็คือทั้งลูก หรือว่าจะใช้เป็นชิ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดสมมติคุณผู้ชมเหลือฟักทองเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมก็เลือกสลักให้กลายเป็นใบหรือว่าดอก หรือว่านำมาประกอบกับจานที่เรามีอยู่แล้วก็ได้ ยกตัวอย่างอันนี้นะคะ ถ้าเราจะทำเป็นลายง่ายๆ สมมุติว่าลายไทยเนี่ยคือลายกนก คุณผู้ชมก็ใช้นะคะ เจ้าตัวมีดเนี่ยเขียน ลายลงไปบนฟักทอง การสลักเป็นชิ้นแบบนี้ สามารถสร้างลายให้คุณผู้ชมได้หลากหลายแบบนะคะ ลายที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถฉลุต่อไปได้ด้วย เมื่อสลักเป็นชิ้นเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็สามารถนำเอาไปตกแต่งขอบจาน จานที่เราจะใช้เนี่ยสามารถเป็นจานที่มีสีสันสวยงาม อย่างเช่นจานสีม่วง เสร็จแล้วถ้าเราต้องการจะใช้ฟักทองเป็นลูกแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถควักเม็ดที่อยู่ข้างในเนี่ยออก ให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถทำขอบ ของฟักทองเนี่ยให้เป็นลายนะคะ ให้มันมีหยักแล้วก็โค้งนิดนึง คุณผู้ชมตัดฝาธรรมดาควักเม็ดออก ต้องการทำลายให้คล้ายคลึงกันก็ทำได้ หรือต้องการทำลายที่ไม่เหมือนเขานะคะ เจือนออกไปเฉยๆเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ค่ะแค่นี้ฝาก็จะมีลวดลายขึ้นมานะคะคุณผู้ชมสามารถสลักเป็นรูปอะไรก็ได้ เวลาวางแล้วก็ใส่อาหารมันก็จะสวยงามค่ะสำหรับการจัดอาหารนะคะ คุณผู้ชมสามารถคอมไบน์จานธรรมดาแล้วก็จานหรือว่าแกะสลักจากผักนะคะ เมื่อเราทำอาหารเสร็จเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถนำอาหารมาใส่ก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยวิธีที่1นี่ก็คือว่าค่อยนำเอาผักที่เราสลักเนี่ยมาตกแต่ง ผักที่เราสลักเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นผักที่ เราใช้รับประทานด้วยเลยก็คือพัมกินนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็นำ ตัวฟักทองที่เราสลักไว้นะคะ จะเป็นลายอะไรก็ตามเนี่ยเพลสลงไปในระหว่างลายของชามของเราที่มีอยู่ พอดีชามที่ใช้วันนี้หรือจานที่ใช้มันจะมีหยักนะคะ เราก็พยายามตกแต่งหรือว่าเพลสให้มันพอดีกับลาย เพื่อที่ว่าเราจะวางเนี่ยแล้วมันก็จะสวยเข้ากัน สร้างลายใหม่ให้กับจาน นะคะ แค่นี้ก็สีสันสดใสแล้ว สวยงามไม่ยากเลยนะคะคุณผู้ชม ในส่วนที่เป็นซุปเนี่ย ถ้าเรามีชามใหญ่นิดนึงนะคะ มีฝีมืออีกนิดนึง เราก็สลักให้สวยงาม เปิดมาเราก็จะเสิร์ฟซุปเนี่ยในชามนี้ได้นะคะ เมื่อเราจะเสิร์ฟ เราไม่จำเป็นเลยนะคะที่ จะต้องไปใส่ชามทีนึงนะคะ ตัวพัมกินสามารถลงไปอยู่นะคะ เข้าไปอยู่ในเตาค่ะ ไม่ใช่ลงไปอยู่ เข้าไปอยู่ในเตาค่ะ อบจนกระทั่งร้อนได้เลย ก่อนที่คุณผู้ชมจะเสิร์ฟนะคะ ก็สามารถ โรย น้ำกะทินะคะ เป็นหยดๆ สวยงาม น่ารัก เป็นลายนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วย พาสลีย์นิดหน่อยก็ยังได้นะคะ สวยงามสีเขียว อย่าลืมว่าเรามีครูทองนะคะ ฝาของเราก็สามารถวางข้างๆเป็นเครื่องตกแต่งนะคะ ยังไม่พอค่ะคุณผู้ชม ถ้าเรามีพัมกินเหลือหรือฟักทองเหลือคุณผู้ชมสามารถนำพัมกินมาสลัก แล้วก็ทำให้กลายเป็นเครื่องตกแต่ง อันนี้ก็จะทำเป็นโคมนะคะ โคมไฟ ซึ่งไม่ยากเลยคุณผู้ชมก็สลักเฉพาะในส่วนที่ ต้องการจะทำให้เปลวของเทียนมันออกมานะคะ เจาะรูมันเฉยๆก็ยังได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็นำเทียนมาวางที่จาน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ควรจะเป็นจานรองนะคะ ที่หนานิดนึง แล้วคุณผู้ชมก็จุดเทียน เสร็จแล้วก็ปิดฝาลงไป แค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้อารมณ์ของโคมนะคะ ซึ่งสวยงาม น่ารักทีเดียวเห็นไหมคะ ถ้ามันมืดลงนิดนึงจะโรแมนติกมาก เห็นไหมคะ ใช้พืชผักของเรารับประทานแล้วนะคะ ก็ยังสามารถนำมาตกแต่ง เป็นเครื่องตกแต่งกลางโต๊ะอาหารได้อีกด้วยค่ะ แค่นี้อาหารจานใหม่ของคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น Spicy Pumpkin Soup หรือว่าผัด Spicy กระดูกหมูภาคใต้ของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะเสิร์ฟทำให้จานน่ารับประทานขึ้นค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะได้สูตรอาหารของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็ตาม ส่งมาถามหรือขอได้เลยตามอีเมล address ข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วเราจะส่งไปให้อย่าลืมวงเล็บนะคะว่าอยากได้ตอนอะไร วันนี้นะคะป้อต้องลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ